เรามาทำความรู้จักกันใหม่ดี
เรามาทำความรู้จักกันใหม่ดีไหม
เข้าตาเข้าใจสุดๆ กับผลงานละครเรื่องใหม่ของคู่พระนางหมากปริญ และญาญ่าอุรัสยา กับเรื่องจนกว่าจะได้รักกัน ของค่ายรักละครโดยผู้จัดพี่อาร์ตพลังธรรม เรียกว่าแค่ตัวอย่างละครที่ช่องสามปล่อยออกมายังหือหาข้ามปีกระแสแรงจนถึงวันนี้ กับความน่ารักเคมีดีที่สุดของหมากญาญ่าและเรื่องราวความสัมพันธ์ที่น่าติดตามของตัวละครเหมืองกับอาโป งานนี้ทั้งคู่ขอขอบคุณทุกคนผ่านสีสันบันเทิง พร้อมบอกว่าเป็นละครที่ได้รับ feedback เยอะที่สุดเลยค่ะ
Teaser น่ารักมากขนลุกเนาะชอบชอบผมก็ชอบเหมือนกัน <laughs> ก็คอมเมนต์เยอะมาก
ตอนที่ได้ดูแล้ว teaser ก็รู้สึกว่าแบบอ๋อใช่มันเป็นแบบ good memories มาก ๆ เลย แล้วก็ภาพสวยมาก
ก็ต้องให้เครดิตพี่อาร์ตพลังธรรมแล้วก็พี่นกนะครับเขาก็ตั้งใจทำมากๆเรื่องนี้ เราก็ตั้งใจเล่นมากๆ เพราะว่ามันสนุกมากจริงๆ บทดีมากๆ
จนกว่าจะได้รักกัน จริง ๆ เป็นละคร เป็น comedy นะคะ แต่ว่าเราจะแบบแฝงความแบบชีวิตจริงจริงสำหรับย่าเป็นเรื่องที่แบบเล่นจริงแบบแบบทุกอย่างมันแบบธรรมชาติไปหมด
สิบปีมั้งโคจรกลับมาเจอกันใหม่นะครับผมก็เป็นอีกเคมีหนึ่งอีกรสชาติหนึ่งที่ผมเชื่อว่าจะลบภาพสาธิตกับจิรวัตรออกไปแล้ว เหมือนกับอโปจะเข้ามาแทนครับ เรามาทำความรู้จักกันใหม่ ดีไหม
เรามาทำความรู้จักกันใหม่ดีไหมคะ